Supersonic. Arcane Wind.
เออว่ะ ถ้าล็อกติดกำแพงนี้ก็เรื่องใหญ่เลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
ล็อกติดกำแพงอีกแล้ว อุ้ยเชี่ย What มาก็วิ่งขู่
Supersonic. Legend. Chroma Blast. Arcane Melody.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตวิธีการเล่น Sinestrea ใน patch ใหม่นะฮะหลังจากล่าสุดเพิ่งลงคลิปไปบอกว่ามันเล่นยากใช่ไหมวันนี้ดอยก็ไปนั่งฝึกฝนมันมานะจนสุดท้ายดอยเริ่มจะจับทางได้แล้วนะครับมาดูเลยว่าเราจะเล่นมันยังไงนะครับไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับดอยขอแนะนำ trick ต่างๆที่ดอยไปศึกษามาเพิ่มแล้วดอยรู้สึกว่ามันจำเป็นสำหรับการเล่น Sinestrea ก่อนนะครับอย่างแรกครับ Sinestrea นะครับใน patch นี้นะจำเป็นมากๆนะครับสำหรับการเก็บ stack นะครับคือคุณต้องมี stack ข้างนอกถ้าสมมติเราอยากจะวิ่งไป fight อย่างเงี้ยถ้าไม่มี ulti นะไม่สามารถทำได้นะครับไม่สามารถ dash ไปตรงๆแล้ววิ่งเข้าไปตีได้ถ้าศัตรูมันไม่ใช่ตัวที่อ่อนแอซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้าดอย test มาเนี่ย Sinestrea ชนะตัวระยะใกล้เนี่ยมีไม่กี่ตัวแล้วแบบต้องเป็น mage ที่แบบใช้ skill หมดแล้วแล้วเราไม่มีอะไรจริงๆหรือแทงที่ทำอะไรไม่ได้จริงๆถึงจะกล้าโดดเข้าไปตีตรงๆนะครับอันนี้คือในกรณีที่เราจะโดดเข้าไปตีแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากโดดเข้าไปตีนะครับให้เก็บ stack ข้างนอกนะครับเลี้ยงให้ครบสี่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ได้เนาะพอครบสี่ปุ๊บก็ dash ไปปาท่าหนึ่ง combo ที่เราแนะนำคือท่านี้นะครับก็คือเวลามี stack ไปล่างตีไกลปุ๊บนะครับวิ่งมาจากระยะไกลก็ได้ให้กะประมาณนี้นะครับโดดไปปาสองแค่นั้นวิ่งออกเล่นอยู่แค่นี้นะครับเราจะเล่นแค่นี้ในกรณีที่มี stack และอยากจะ poke เล่นแค่นี้นะครับสมมติเราโลภหน่อยนะครับเราวิ่งมาองศาสวยๆหน่อยนะสมมติเราวิ่งมามุมนี้ใช่ไหมเดินมาปุ๊บอ้อมมายิงเข้ากำแพงปุ๊บอ่าอย่างนี้อาจจะเล่นต่อได้ประมาณนี้ก็คือแบบอาจจะดูองศานิดนึงแล้วก็มี trick เล็กๆน้อยๆสับท่าหนึ่ง Sinestrea คือมันยิงฉลับข้างๆอย่างเงี้ยถ้าฝั่งยืนหน้ากำแพงอ่ะก็ล็อกเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นว่าต้องดันเข้ากำแพงขอแค่มันไหลไปแล้วมีกำแพงอยู่ใกล้ๆบางทีข้างหลังอาจจะไม่โดนเราทำให้ดูประมาณนี้
Arcane Melody.
นะล็อกอยู่ดีเห็นไหมไม่โดนเห็นไหมแต่ว่ามันใกล้กำแพงเว้ยตอนไล่ตอนชนมันใกล้กำแพงมันก็เลยนับว่าโดนนะครับเพราะงั้นก็เป็น trick ไว้นะถ้าใครเห็นใครยิงใกล้กำแพงปาท่าหนึ่งอัปเกรดไปเลยนะครับล็อกได้เหมือนกันเนาะประมาณนี้อันนี้คือ trick ที่จำเป็นต้องรู้ทีนี้บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าตอนนี้ Sinestrea เป็นตัวที่เน้นแบบเปิด ulti แล้วสู้เก่งๆคือตอนนี้ให้ลบภาพการตีแรงของมันทิ้งไปเลยนะครับลบทิ้งไปเลยคุณ delete ท่านั้นทิ้งไปได้เลยอย่าไปใช้อย่าแบบโอ้ผมมี ulti พี่เปิดไปแล้วโดดตีตีตีไม่ได้นะครับไปเกิด carry ส่วนใหญ่ damage ดีกว่าคุณถ้าเกิดคุณไม่ได้ล็อกขาได้หรือคนเยอะกว่านะห้ามโดดไปตีท่านั้นเด็ดขาดนะครับสิ่งที่คุณจะทำก็คือโดดไปแล้ว poke นะครับแล้วก็ออกโดดไปแล้ว poke แล้วออกนะครับอ่าอย่างสมมติเป็นอย่างนี้ไหมโดดไปปุ๊บคุณก็อาจจะเลี้ยงมาก่อนก็ได้แบบ stack ไม่มีนะคุณก็โดดไปปุ๊บ poke นะครับอ่ะ เห็นป่ะว่าคุณก็จะ reset skill ได้อีกเห็นไหมมันก็จะวนไปเรื่อยๆครับแล้วคุณก็หาที่ตีสี่ stack อีกใช่ไหมแล้วคุณก็โดดไปเหมือนเดิมเดินวนใช่ไหมรอจังหวะโดดไปปุ๊บอ่าถ้าจังหวะสวนก็ poke แล้วก็นะพอ stack หมดคุณก็รีรีรีอะ dash เอาตีเอากระโดดไป poke อีกไหม คือมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบคุณนึกภาพเล่นมูลาดถ้าเล่นเหมือนมูลาดเลยคือเก็บ stack ใช่ไหมพอ stack เต็มก็หาจังหวะหามุมล็อกขาเขาโดดไป poke ทีนึงอ่ะแล้วพอคุณเดินออกนอก fight แล้วคุณก็หาตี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 ต่ออ่ะพอจังหวะสวยปุ๊บอ่ะโดดเข้าไปปาคุณเปิดตีแล้วก็ ไหลต่ออย่างงี้หาจังหวะล็อกขาเขาต่อแล้วก็ปาต่ออย่างเงี้ยอ่ะมันจะวนอยู่แค่นี้เว้ยคือเราจะเป็นเหมือนแบบเราจะยืนดูไกลๆตลอดเวลาไม่เน้นแบบเข้าไปนัวในจังหวะแรกเราจะเข้าไปในจังหวะที่เราเริ่มได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาสู้กับพวกเตียวตีใกล้ที่เก่งๆอ่ะสมมติเจอ fighter เก่งๆแทงเก่งๆเริ่มด้วยการล็อกขาให้ได้ก่อนเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณล็อกขาไม่ได้ห้าม dash เข้าไปตีอย่างนี้นะดอย test มาแล้ว fighter ทุกตัวในเกมและซินทุกตัวในเกมเราแพ้หมดเลยนะครับถ้าคุณล็อกขาเขาไม่ได้ในตอนแรกล็อกขามันอยู่สามวินะครับเพราะงั้นจำเป็นนะครับคุณล็อกขาเขาให้โดนก่อน อ่ะพอล็อกขาโดนเงี้ยอ่ะเปิดตีแล้วก็ยืนตีข้างนอกวงไปอาจจะฆ่าเขาไม่ได้แต่คุณจะได้เปรียบใน fight หมายถึงถ้าในกรณีที่แบบล็อกขาโดนแล้วหนึ่งหนึ่งกันนะคุณจะได้เปรียบในการต่อเลือดเขาอาจจะฆ่าไม่ถึงตายแต่อย่าลืมว่าข้อดีของเราคือเรา reset ท่าหนึ่งท่าสองง่ายมาก cooldown ulti ก็ไม่นานอีกฝั่งเนี่ยถ้าเสียเลือดไปเหมือนก็เหมือนเราชนะ fight นะถ้าเขาเลือดไม่เต็มก็อาจจะตายได้นะครับอันนี้กรณีต้นเกมเนาะก็ให้โน้ตไว้ว่าเราแพ้ทุกตัวในระยะใกล้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราล็อกขาเขาได้แล้วเขาไม่ใช่ตัวตีไกลก็ถือว่าสู้ได้เหมือนกันบอกเลยว่าใช้เทคนิคนี้ได้ประโยชน์แน่นอนนะก็ mindset ในการเล่นอย่างที่ดอยบอกไปดอยทวนให้ฟังสั้นๆนะครับเทคนิคของเราก็คือหามุมหา creep หาอะไรตีตลอดทางเนาะเจอตัวแท้งตีใกล้ๆง่ายๆก็ตีเก็บ stack ไปก่อนแล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้าไปเล่นเนาะสมมติเราแบบไม่มี stack นะครับแล้วก็อย่างเงี้ย fight อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้วิ่งเข้า fight นะให้แบบแนะนำให้ไปหาตัวตีก่อนเพราะว่าเห็นไหมพอเราตีเสร็จเราก็ stack พร้อมแล้วพร้อมเล่นแล้วก็เดินมาล็อกปาทีนึงอะไรเงี้ยก็เล่นต่อถ้าจังหวะดีก็เปิดตีตีต่อนะครับอ่า ท่าสองเนี่ยบางทีใช้ปิดจังหวะก็ได้ใช้เปิดจังหวะก็ได้เหมือนกันนะครับแต่แนะนำว่าท่าสองเนี่ยมันใช้ตอน poke ได้ดีเหมือนกันอ่าอีกท่าหนึ่งที่ดอยอยากจะแนะนำท่านี้ศึกษาไว้ก็ดีนะครับท่านี้นะครับก็คือท่าเราเรียกว่าท่า poke แล้วกันเนาะท่า poke ท่านี้นะครับก็คือพุ่งมาปานะครับระยะเรามันจะไปไปปลายหน่อยนะประมาณนี้แบบพุ่งมาปุ๊บ ปาซ้ำเห็นปะคือศัตรูมันจะโดนดันออกเว้ยแต่เราจะง้างไปแล้วเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าเวลาพุ่งมาเนี่ยศัตรูมันจะติด mini stun นิดนึงนะครับแล้วเราก็จะปาไปแล้วนึกออกไหมมันทำให้ระยะห่างเรากับศัตรูเนี่ยไกลมากถึงแม้ว่าท่าสองเราเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยไม่ไกลนะเห็นปะท่าสองเรามันจะไม่ได้ไกลมากนะท่าสองเราประมาณนี้ใช่ไหม ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับเนี่ยกดไม่ถึงด้วยต้องระยะประมาณนี้เนาะซึ่งมัน carry ตีถึงพอดีแต่ว่าถ้าเกิดเราทำท่านี้นะครับเราจะมาจากระยะนี้แล้วก็ poke ใช่ไหมมัน poke ทันเว้ยซึ่งดอยทองทำมาแล้ว trade กับ carry ได้สมมติเรามีมาสอง stack ใช่ไหมสมมติดอยทำมาอย่างนี้ไหมเก็บ stack มาปุ๊บอ่ะเจอได้ carry เราก็โดดเข้าไปปุ๊บปา ปุ๊บปาเห็นไหม คุณได้สองทีแล้วคือต้องบอกว่าท่านี้ไม่ได้แรงมากนะเว้ยแต่ว่ามัน poke ฟรีในกรณีที่เราแบบอยากจะต่อเลือดเขาเราแนะนำท่านี้นะครับพุ่งแล้วผลักให้โดนสองครั้งผลักแล้วปาผลักแล้วปานะครับก็จะได้เลือดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แรงมากแต่บอกเลยว่ามีประโยชน์ในการเล่นคือถ้าเกิดเราโดดมาแล้วโอ้โห dash ไปเปิดตีตีตาย อย่าลืมว่าท่าหนึ่งเราจะมีปัญหาด้วยนะ คือถ้าคุณ dash มาจากเป็นร่างธรรมดาร่างตีใกล้คุณจะพุ่งนะครับดอยทำให้ดูนะสมมติดอย
My solo.
dash ไปอย่างเงี้ย ulti อะ
Arcane Melody.
เราจะพุ่งก่อนตลอดนะเว้ยบางคนพุ่งเข้าไปตายด้วยซ้ำนะอันนี้ก็โน้ตไว้นะประมาณนี้โอเคอยู่ไปดูในแนวทางการเล่นดีกว่าว่าสับ Sinestrea เนี่ยเล่นกันยังไงนะครับไปรับชมกันเลยสับ rune เนี่ยดอยแนะนำให้ใส่เป็น rune cri สิบหกดูดเลือดห้าเม็ดของคล้ายๆของนาคอสเนาะประมาณนี้นะครับไปรับชมกันเลยเจอกับลินดิสเหรอสูสีสูสี
Chroma Blast! Chroma Blast! Relax. I'm a
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ติดกันไปซะ
กำลังไปช่วย
Arcane Melody.
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาวะ
Chroma Blast!
ควอดคิวอะ
Quad kill.
เมื่อกี้เพื่อนเปิดสวยอะให้เครดิตเพื่อนแล้วกันนะ
My solo.
ไอ้นี่
Chroma Blast!
มือล็อกเมื่อกี้
With this strength, I'll light up the cosmos.
จังหวะไหลมันดีนะหมายถึงว่ามัน skill มันต่อเนื่องอะหนีไม่รอด หรอกตัวที่ไม่มี
Melodic Flux.
skill อะไรเถียงแล้ว
โจมตี
Arcane Melody.
An ally has been defeated.
ไม่ดีเท่าไหร่วะมันสามตัวว่ะเพื่อน
Melodic Flux.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Supersonic.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Melodic Flux. Supersonic. Arcane Wave.
เออวะถ้า ล็อกติด
She must
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กำแพงนี้ก็เรื่องใหญ่เลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ล็อกติดกำแพงอีกแล้ว
Double kill.
โอ้โหแล้วคือผมล็อกเหมือนแบบจับวาง <laughs> ถ้าผมล็อกได้อย่างนี้ผมก็ไหวตลอดแหละจริง
ยังไม่เกิด
My solo. Melodic Flux. Arcane Wave.
อุ้ยเชี่ย
An enemy has been defeated.
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นว่าแลมันต่อยดักอนาคต เกินแลแม่งเกิน
Arcane Melody. Arcane Wave.
เออแต่ท่าเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะถึงก็เปิดตีมาก็วิ่งขู่
Supersonic.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Legendary!
Hear my voice. My solo.
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตัวติดกันไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
หน้าสายเลย
Relax. I'm a quick learner. Arcane Melody.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down.
Performance demands dedication.
Legendary!
Supersonic.
Your team has destroyed a tower.
My solo. Chroma Blast.
เรียบร้อย
Legendary!
She must be able to hear my voice.
ถ้ามันลีลาไปนิดนึงนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Melodic Flux. Chroma Blast. Arcane Melody.
Ultimate!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Supersonic.
โจมตี Abyssal Dragon
Arcane Wave. Melodic Flux.
อืม
It's always a party with Wave. Supersonic.
Has been defeated.
With this strength, I'll light up the cosmos.
เจ๋งแจ๋ว
แล้วคือ
Legendary!
ตอนนี้คือล็อกขาโดนทุกรอบ
Performance demands dedication. Supersonic.
แล้วรู้เรื่องไงเดี๋ยวเมื่อกี้เดาว่ามันแอบเก่งตรงขอบกำแพงนะแบบมันโดนแบบเขายืนแนบกำแพงแล้วมันโดนเว้ยโดนจากข้างๆก็ได้
Arcane Wave.
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
Chroma Blast.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Na, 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 na.
Assisting.
Melodic Flux.
Dark Slayer has been defeated.
With this strength,
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
I'll light up the cosmos.
Nice assist.
อืมไหวไหม จะเจอเยน่าตรงไหน วาร์ปเลย
Is there, like, strawberry cake after the show?
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว โจมตีป้อมศัตรูเลย
พันห้า damage แบบน่ารัก เป็นมิตร
Onslaught. Team has destroyed
เขาเหม่อแล้วอะ
Legendary!
Demands dedication.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Legendary!
She must be able to hear my voice.
เงินนำแล้วทำอะไรก็ได้ โอ้ my god เหลือเชื่อว่ะเหลือเชื่อ <laughs> ไอ้เหี้ยสิบสามสูตรมีจริงว่ะยิ่งกว่าตามหาวันพีช
วันพีซนะ อ่ะฮะ มีอยู่จริง
ในที่สุดผมก็เล่นมันแบกได้ว่ะ เหรียญทองบอมไอ้ดิดิดเหรียญทองซินเทีย damage มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าเกิดมากกว่า สามสิบห้า น้องๆพี่ไม่ได้เบานะครับน้องพอพี่ได้ตีพี่ก็แรงได้เห็นไหมนี่แหละใช่เลยวิธีการเล่นที่ถูกต้อง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมานะ
You feel the
นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการเล่น Sinestrea ใน patch ใหม่นี้กันเนาะอันนี้เวอร์ชั่นอัปเกรดมาแล้วนะครับเนื่องจากดอยว่าดอยรู้สึกว่ามันเริ่มเข้าไม้เข้ามือมากขึ้นและเล่นเริ่มชนะมากขึ้น damage เริ่มได้ทำแล้วข้อเสียของมันก็คือ damage ของมันค่อนข้างน้อยเนาะคือบางทีบางจังหวะเนี่ยล็อกโดนเนี่ยก็ต้องเลือกถอยนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าสู้ไม่ได้อย่างเช่นบางทีล็อกโดน carry ที่มันเกิดมากๆแล้วก็ไม่เข้านะครับสู้ไม่ได้อะไรอย่างงี้หรือล็อกเจอ fighter อย่างเงี้ยก็เข้าไปนัวตรงๆไม่ได้นะเพราะเราดูดเลือดก็ไม่มีเนาะ ซี ซี ก็ไม่มีกัน damage ก็ไม่มีนะเพราะงั้นเลยจำเป็นว่าต้องเล่นแบบระวังตัวค่อนข้างมากนะดอยเล่นแทบจะไม่แบบเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเลยนะครับเราจะเสี่ยงในจังหวะที่รู้สึกว่าโอเคเราได้เปรียบมากๆเราจะเข้าไปเสี่ยงอารมณ์เหมือนเล่นเหมือนเหมือนตัวแล้วบอกไม่ถูกเล่น feeling เหมือนด้วงเหมือนเอ็นดอมเหมือนมูหลานอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยแบบเอาตัวเข้าไปนัวกลางดงมากเน้นใครระยะไกลจังหวะเหมาะสมก็ค่อยเข้าเล่นเป็นคล้ายๆนาคอสแหละดอยว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับหรือได้เพื่อนมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถมาสอบถามดอยบน stream ได้นะดอยไลฟ์ทุกวันนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน